สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณที่กดติดตามและรับชมนะครับ ชวนชมนะครับสำหรับสมาชิกที่กำลังมองหารถไว้ใช้งานนะครับ ลองมาชมรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้ก็เป็นรุ่นที่นิยมมากๆ แล้วก็ใช้งานดีครับ ทนทานประหยัด Vios นะครับ ปี 2007 นะครับ ตัวนี้ 1.5 ออโต้น้ำมันล้วนนะครับ ไม่เคยติดแก๊สรถสภาพสวยครับ นอกในเดิมๆ เอาไปใช้งานกันได้เลยครับ จัดทรงไว้ให้เรียบร้อย สวยงามครับ สวยครับ ทรงนี้ก็เอาไปใช้งานครับ 159,000 บาทนะครับ รถอยู่ที่สาย 4 นะครับ กระทุ่มแบน ลองชมดูได้ ชอบหรือเปล่านะครับ แนวนี้แบบนี้นะครับ ใครเน้นหาไว้ใช้งานราคานี้น่าสนใจมากๆนะครับ 159,000 บาท เจรจาต่อรองทดลองขับนะครับ นี่สภาพภายในเนียนๆนะครับ จอเพิ่งติดมาให้ใหม่เลยนะครับ แล้วก็มีกล้องหน้าด้วยนะครับ บันทึกได้ ลองชมนะครับ สวยๆแบบนี้ออปชั่นพอมีนะครับ เอาไปใช้งานกันได้เลย ตัวนี้เป็น ABS นะครับ ใครหาไว้ใช้งานก็คุ้มแน่นอนนะครับ มันใช้งานง่ายครับ ราคาก็ถือว่าดีงามครับ ราคารถตัวนี้รุ่นนี้นะครับ ลองชมดูนะครับ เป็นตัวที่เปลี่ยนโฉมขึ้นมาจากปี 2005 2004 นะครับ นี่เลยครับ สวยๆ ภายในเป็นเบาะผ้าเดิมครับ สะอาดเรียบร้อย พร้อมใช้งานครับ ลองเจรจาต่อรองไปทดลองขับดูนะครับ โทรสอบถามกันเข้าไปได้เลยสำหรับสมาชิกที่อยู่ไกลๆนะครับ สนใจจริงๆ คันนี้ให้เขาขับส่งได้ครับ ถึงบ้านแน่นอนนะครับ ไม่ต้องกังวล รถของท่านถึงบ้านเช็คสภาพได้เลยครับ ลองชมดูนะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักครับ เน้นว่าเอาไปใช้งานได้สบายครับ รถ confirm ว่าไม่มีโดนครับ เอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับ คันนี้ก็หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ใน Vios ขับในแฟนเพจแฟนคลับนะครับ แบบนี้ก็เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนครับ รุ่นนี้อึดทนถึกและใช้งานสบายมากๆครับ ใช้กันยาวๆได้เลย ทรงก็ยังสวยอยู่นะครับ สีดี ช่วงล่างแน่น ไปทดสอบไปเทสรถได้เลยครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ